สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมสระว่ายน้ำครูโตโต้นะฮะ ซึ่งเป็นสระที่กันเกลา เรียนอยู่ที่นี่นะครับ เจตนาก็คือมารับกันเกลาแล้วครับแต่ว่า ตอนนี้เขา ว่ายจบแล้วผมมาไม่ทันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวครูโตจะให้เขาโชว์ให้ผมดู สักเที่ยวหนึ่งฟรีสไตล์นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
ไม่ได้ไม่กลัวครูเด็กนั่น โต้นั่นเร็วปานยัง แค่ได้เสียงก็
ผู้กี่ปีอ่ะ
โอ้ ปีปีสี่เดือน
ปีสี่เดือนอ่ะ ครูโต้กำลังสอน ตัวเล็กนะฮะอายุแค่ปีสี่เดือนเองฮะ ฮะ เออลองดูครับ หนูสู้ไหมนี่สู้ไหมลูก สู้ไหม สู้หรือเปล่า เอาสู้สู้สู้มามา ถึงถึงครับถึงถึงถึง มาครูโต้เชื่อหนูอยู่แล้วครูโต้หนูทำได้อยู่แล้ว เร็วเร็วเร็วคนเก่งคนเก่งของพ่อ เขาไหว้จบนะครับแต่ว่า ครูโต้ให้ไหว้โชว์พ่อซะหน่อยเนื่องจากผมเพิ่งมานะ ก็ตั้งใจจะมารับเขาไปกินไอติมนะครับ เนื่องจากรับปากเขาไว้แต่ว่า ร้านไอติมปิดครับตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าร้านไอติมปิดนะฮะ เดี๋ยวเขาจะทำได้ไหมฮะยี่สิบสโตรก เขาครับ จุ๊บโอ้ คนเก่งของพ่อ เอาเสื้อเข้าข้างในไหม เอาเสื้อเข้าข้างในไหม คนเก่งของพ่อจัดเลย สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ โอ้โห
สิบกระทบ เอาคือคือตัวนี้เนาะบัดนี้ใส่แว่นตา
โอ้โห ถึงครับ ถึงฮะสิบ สิบสโตรกเมื่อกี้สุดท้ายสิบสโตรกแรกยี่สิบสโตรก โอ้โห
ยอดเห็นไหมล่ะทำได้
ฮะ เออเห็นไหมลูกเห็นไหมล่ะถ้าพยายามสักอย่างจะไปไหนลูก แหม
ทำได้เดี๋ยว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 
เอาขอเพิ่มพลังจากแม่หน่อยเพิ่มพลังจากแม่หน่อยให้แม่เพิ่มพลังหน่อย เออเห็นไหมล่ะ พี่ธีระไหวไหมลูกพี่ธีระสู้ไหม สู้ไหม
ครับสิลูก
โอเคครับ
เล็บยาวจังเลยพี่ตัดเล็บให้มาเร็วๆ
นี่เก่งมากเลยครับเห็นไหม ส่วนคนโตนี่สามปีนะฮะสามปีนะครับ
หนึ่งจับฟังหนึ่งสองอุ๊บจับ
นี่ฮะครูโตจะเอาใจใส่มากเลยนะครับ
หนึ่งสองจับฟังอึ๊บ
ก็ ใครมี ลูกหลานตัวเล็กๆส่งมาเรียนได้นะครับ
หนึ่ง สอง
ก็เหมือนกับกันเกลาครับเรียนตั้งแต่เด็กฮะตอนนี้มีแค่ครูโตที่สั่งได้ครับ
อ่าเก่งมากซ้ายหน่อย
โอ้โห สุดยอดเลย
ซ้ายหน่อย
โอ้โห นี่แค่วันที่สองนะครับเนี่ยวันที่สองนะครับเนี่ยวันที่สอง วันที่สองเท่านั้นนะฮะเนี่ยนี่แค่วันที่สองนะครับ
ตัวเองเป็นที่ก็ทำได้เยอะรอโต้นะ
ก็ ใครมีลูกหลานเล็กๆก็เชิญนะฮะ เรียนรู้ไว้นะครับปลอดภัย
หนึ่งสอง
นะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
หนึ่งสองอุ๊บ